สวัสดีครับ ในยุคที่อะไรๆก็ไม่แน่นอนแบบนี้ เรื่องความมั่นคงทางการเงินกลายเป็นเรื่องสำคัญสุดๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์ประกันชีวิตที่จะมาช่วยเป็นเครื่องมือให้เราวางแผนอนาคตกันแบบง่าย ๆ เข้าใจได้แล้วก็ทำตามได้จริงด้วยครับ ใช่เลยครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองหรือการลงทุนเนี่ย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความคิดของเรานี่แหละครับ ถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้องนะฮะ มันก็เหมือนกับเรามีอาวุธที่แกร่งที่สุดอยู่ในมือ พร้อมจะลุยกับทุกปัญหาทางการเงินเลย คำถามนี้สำหรับใครที่อยู่ในช่วงวัย 20-30 ปี บอกเลยว่าสำคัญมากๆครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังเร็วไปหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือนาทีทองของการวางแผนเลยนะ เพราะชีวิตเรามันคาดเดาอะไรไม่ได้ การออกตัวเร็วกว่าคนอื่นแค่ก้าวเดียวเนี่ย มันสร้างความแตกต่างในระยะยาวได้แบบมหาศาลเลยล่ะครับ เอาละครับ พอ mindset เราพร้อมแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มันมีกับดักอะไรบ้าง ที่อาจจะเข้ามาขัดขวางแผนการเงินของเราได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย กับดักข้อแรกเลย โอ้โห อันนี้เจอกันบ่อยมาก ก็คือการใช้จ่ายตามอารมณ์นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อโทรศัพท์ใหม่ทุกครั้งที่ออกรุ่นใหม่ หรือการกินข้าวนอกบ้านแพงๆทุกวัน คือมันก็ให้ความสุขแล้วนะ แต่เป็นความสุขสั้นๆ ที่กำลังสร้างรูรั่วทางการเงินให้เราแบบไม่รู้ตัวเลยครับ ทีนี้มาดูตัวเลขกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ กราฟแท่งซ้ายเนี่ยคือการใช้เงินเพื่อความสุขเดือนละหมื่น ส่วนแท่งขวาคือเราคุมให้อยู่แค่เดือนละ 3,000 ตอนแรกอาจจะดูต่างกันไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่พอดูผลลัพธ์ตอนเกษียณสิครับ โอ้โห เงินออมมันต่างกันลิบลับเลย นี่แหละครับคือพลังของวินัยเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวัน เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ระยะสั้นเนี่ย อย่าปล่อยให้มันมาทำลายความมั่นคงในระยะยาวของเราไปนะครับ มาต่อกันที่กับดักที่ 2 ครับ คือการออมน้อยไป หรือที่แย่กว่านั้นคือออมผิดที่ผิดทางครับ คือต่อให้เราเงินเดือนดีโบนัสออก แต่ถ้าไม่มีวินัยในการเก็บ หรือเอาเงินไปเก็บไว้ในที่ที่มันไม่งอกเงยเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วเงินที่เรามี มันก็อาจจะไม่พอสำหรับเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตอยู่ดีครับ คำถามคือแล้วเราควรออมเท่าไหร่ดี ตัวเลข basic ที่แนะนำกันเป็นมาตรฐานเลยนะฮะ ก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย 20%ของรายได้ครับ ตั้งเป้าหมายง่ายๆ แบบนี้ไว้ก่อนเลย เพื่อสร้างเกราะป้องกันทางการเงินให้ตัวเองครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ แค่เก็บอย่างเดียวไม่พอ ต้องเก็บให้ถูกที่ด้วย เพื่อให้เงินที่เราเหนื่อยหามาเนี่ย มันได้ออกไปทำงานสร้างผลตอบแทนให้เราบ้างครับ กับดักที่ 3 เรื่องของการลงทุนครับ ใครๆก็อยากรวยเร็วใช่ไหมครับ พอเห็นหุ้นตัวนั้นดี คริปโตตัวนี้กำลังมา ก็อยากจะทุ่มเงินทั้งหมดที่เรามีไปเลย ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับการเอาไข่ทุกฟองที่เรามี ไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเลยครับ เสี่ยงมากๆ แล้วนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ดูสิครับ เงิน 200,000 บาท ผ่านไปแค่ 15 เดือน ติดลบไป 70%เงินหายไปเกินครึ่งอีกนะฮะ นี่คือบทเรียนราคาแพงจากความผันผวนของตลาดที่หลายคนเคยเจ็บกันมาแล้วครับ ดังนั้น หัวใจของการลงทุนมันเลยไม่ได้อยู่ที่การเล็งแต่กำไรสูงสุดอย่างเดียวนะครับ
แต่มันอยู่ที่ว่าเรารับมือกับความเสี่ยงได้ดีแค่ไหนต่างหากล่ะครับ มาถึงกับดักข้อสุดท้ายที่คนหนุ่มสาวมักจะมองข้ามไปเลย ก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละครับ ตอนเรายังแข็งแรงดี เรื่องเจ็บป่วยอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่นึกถึงใช่ไหมครับ แต่เรื่องแบบเนี้ยมันไม่เคยบอกเราล่วงหน้า และค่าใช้จ่ายของมันเนี่ยอาจจะทำลายแผนการเงินทั้งหมดของเราได้เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่ประกันเข้ามามีบทบาทสำคัญ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ1.2 ล้านนี่คือค่ารักษาพยาบาลโดยเฉลี่ยของโรคร้ายแรงนะครับ ลองนึกภาพตามว่าถ้าเราไม่มีการวางแผนอะไรไว้เลย เงินเก็บทั้งชีวิตของเราอาจจะหายไปกับค่ารักษาพยาบาลก้อนนี้ก้อนเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับว่า การป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพเนี่ยมันก็คือการปกป้องอนาคตทางการเงินของเราไปพร้อม ๆ กันนั่นแหละครับ โอเค พอฟังกับดักทั้ง 4 ข้อแล้วอาจจะรู้สึกน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอคำตอบก็คือการมีแผนที่ที่ดี แล้วก็มีที่ปรึกษาที่เหมือนเป็น GPS คอยนำทางให้เราไปถึงเป้าหมายได้แบบไม่หลงทางนั่นเองครับ แล้วเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะช่วยเราได้ เรามาดูกันเลยครับ มันเป็นสเต็ปง่ายๆ แค่ 4 ขั้นตอนเองครับ เริ่มจาก 1. วางแผนให้ถูกทิศทางก่อน 2. สร้างสะพานด้วยการออมการลงทุน 3. ใช้สิทธิประโยชน์เรื่องลดหย่อนภาษีให้เต็มที่ และสุดท้ายข้อ 4 สร้างกรอบป้องกันความเสี่ยง ด้วยความคุ้มครองชีวิตที่พอเหมาะกับเราครับ เรามาเจาะลึกหนึ่งในเครื่องมือที่เห็นผลเร็วที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องการลดหย่อนภาษี พูดถึงเรื่องนี้หลายคนอาจจะเบื่อ แต่จริง ๆ แล้วมันคือกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆนะครับ ที่จะทำให้เราได้เงินคืนกลับมาทุกปี โดยใช้เครื่องมืออย่างประกันชีวิตเข้ามาช่วย ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติเราจ่ายค่าเบี้ยประกันไป 100,000 บาท พอถึงเวลายื่นภาษี เราสามารถประหยัดเงินไปได้ถึง 30,000 บาทเลยนะฮะ มันก็เหมือนเราได้เงินคืนมาฟรีๆ หรือได้ส่วนลดไปตั้ง 30%เลยนะครับ คุ้มมากๆ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นทั้งกับดัก ทางออก แล้วก็เครื่องมือต่างๆ กันไปแล้ว แต่สุดท้ายอ่ะอนาคตทางการเงินของเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของเราในวันนี้นี่แหละครับ สิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ อย่าปล่อยให้การไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยในวันนี้ มาทำลายชีวิตของเราในวันข้างหน้านะครับ เพราะต้นทุนที่แพงที่สุดที่เราเรียกคืนมาไม่ได้เลยก็คือ เวลาครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ กุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงทางการเงินได้ก็คือการเตรียมพร้อมนี่แหละครับ ไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยทำเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้เลย เพื่ออนาคตที่ดีกว่าที่เราสร้างได้ด้วยมือของเราเองครับ